4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูวรุษเมฆมุกศินะครับแนวรับ4คนจากซ้ายไปขวานะครับธีรพัฒน์โนชัยยาคู่เซนเตอร์เอเวอร์ตันกอนคาเวสกับทางสุพันธ์ทองสงสารัตน์ปองสุวรรณคู่เซนเตอร์ควันไดฮีกับทางอลิสซาริโฟวิชครับแบ็คขวาจากกฤษลาภตระกูลตรงกลาง2คนครับประสิทธิ์จันทมกับนุกูลกิจคุดใหญ่นะครับ3
อันดับที่ 14 ขอนแก่นยูไนเต็ด 29 คะแนนนะครับแต่ว่าประตู ได้เสียนั้นก็ถือว่ายังดีกว่านะครับอันดับ3นั้นเป็นนครราชสีมานะครับแต่ว่าเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแล้วนะครับคุณชัยเลิกงามสมครับเป่าเกมการไปที่ธนาสิทธิ์ใหม่ครับไหลเข้ามา ทำเบิ้ลกันได้สวยครับแล้วต่อบอลมาลูกนี้ไม่มีธงมานะครับแต่ว่าหลุดมาแล้วครับเบรนเนอร์แบนเนอร์ยิงลูกนี้แต่ว่าติดบล็อกบอลออกหลังไปครับโอ้โห ต้องชมครับผู้รักษาประตูครับออกมาเร็วครับวรวุฒิครับโค้ชโอ่งเสียดายเลยครับ
ตัดบอลได้แล้วแทงลูกนี้ไม่ล้ำหน้าเลยครับ เนี่ยรถมาแล้วจังหวะแต่งเนี่ยครับกลายเป็นแต่งแล้ว แต่งยาวไปแล้วมุม
ครึ่งแรกนี่ก็ถือว่าในช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังเนี่ยเป็น Prachuap ที่มีโอกาสได้ลุ้น ได้ประตูขึ้นนำเหมือนกันนะครับแต่ว่าจังหวะนี้แบงคอกมาแล้วครับวันเดอร์หลุยไหลมาที่พีรพัฒน์โนชยาเบิ้ลคืนกลับมาแล้วได้มงลูกนี้เป็นประตูขึ้นนำเลยครับพุทธินันท์วรรณศรีเอาเป็นชยวัฒน์ศรีนาวงศ์ครับ1-0ครับโอ้โหยังไม่ถึงนาทีในครึ่งหลังครับเริ่มเกมขึ้นมา
โอ้เปิดฉากมาอุตส่าห์ยัน ดูอีกครั้งครับ ให้มาครับพีรพัฒน์โอ้โหแล้วเปิดขวามาแล้วหย่อนมาตรงนั้นแล้วหม่งเล่นทางครับโอ้โห
ลุงรัตยังไงครับเจอประสิทธิ์หวังว่าอยู่มาที่ปกเก้าปกเก้าจ่ายกลับมาที่ทิติพันธ์ทิติพันธ์จ่ายมาด้านซ้ายวันเดอร์หลุยวันเดอร์หลุยจับ1จังหวะแล้วยังไงสับขา ขอยิงเองนะครับกำแพง5คนครับแล้วก็นอนขวางอยู่1คนครับ เป็น6คนครับของแบงคอกผู้สินให้สัญญาณแล้วครับสเวลโรซาวิ่งไปกดไอ้เท้าขวาแล้วลูกนี้โอ้โหยังเซฟไม่ได้ครับวรวุฒิผ่านกำแพงไปแล้วนะครับไหลต่อไปที่ด้านขวาพุทธินันท์ พุทธินันท์คืนกลับหลังมา ปกเก้าจ่ายมาที่แฮปปี้ครับแฮปปี้ยกมาเบาๆลูกนี้แล้ว ยิงของทิติพันธ์ครับแต่ว่ายังเซฟไม่ได้ของชัดชัยครับปัดไว้ได้ ผู้สินให้สัญญาณแล้วครับประสิทธิ์จันทุม วิ่งเปิดโด่งยาวมันกรอบเขตโทษแล้วลูกนี้ได้มงด้วยครับแล้วชนเสาโอ้โหโดน โอ้ศีรษะของโรซ่านะครับมอนมงไปชนเสาแล้วก็ดอนเข้าประตูครับออกมาไม่ถึงบอลครับวรวุฒิ1-1ครับสมุเอลโรซ่าทำประตูตีเสมอให้กับพีที Prachuap เอฟซีได้สำเร็จครับ
โอ้เอาจนได้ครับ Prachuap เจ้าบ้านเอาแล้วครับมาแล้วครับประตูที่ต้องการทำประตูได้นะครับแล้วก็มาสำเร็จในจังหวะนี้ครับโอ้โหออกมาไม่เจอบอลครับวรุษ หยอดเข้ามานะครับประสิทธิ์แล้วโรซ่านี่กระโดดถึงบอลก่อนนะครับโฉบตัดได้แล้วก็หม่งมีดวงด้วยนะครับเช็ดเสาเข้าไปเลยโอ้โห บอลค่อยๆย้อยมาแล้วใช้ รูปร่างที่สูงใหญ่เนี่ยเทคตัวสูงนะครับ ดูครับบอลลอยมาแล้วเป็นทางโลซ่าโอ้โหเนี่ยครับ ลอยตัวสูงมากๆนะครับแล้วก็ถึงบอลก่อนวรุษหม่งเช็ดเสาเข้าไปครับ 1-1 ครับ
ประสิทธิ์พาบอลมานุรัตตามมาด้านหลังครับบอลอยู่โลซ่าเบิ้ลกลับมาที่ประสิทธิ์ครับเอาเบนเนอร์ชี้บอลแล้วเปิดมาลูกนี้ออกมาแล้วตุงตะข่ายครับโอ้โหออกมาไม่ถึงบอลครับวรวุฒิเป็นเบนเนอร์ครับทำประตูให้ Prachuap ขึ้นนำแบงคอก2-1ครับนาทีที่89ครับ
โอ้โห มาได้ประตูนาที ที่บอกว่าช่วงท้ายครับประตูที่ต้องการของทางพีที Prachuap โอ้โหสะใจครับโค้ชโอง โลซ่าแทงต่อมาทันทีครับแล้วทำให้มีพื้นที่มีเวลามองเลือกมุมมาจุดนัดพบโฉบถึงก่อนครับโอ้เหมือนจะแป๊กๆไปด้วยครับแต่กลายเป็นดีครับ ออกมาไม่ถึงบอลอีกแล้วครับวรุษ โอ้โหกลายเป็น เบนเนอร์ครับที่ถึงบอลก่อนแล้วก็ แหย่บอลเข้าประตูไปครับ
นี่ครับดู ใช้เท้าครับดูว่าสิทธิ์เปิดมาแล้วดูเท้า เหมือนนี่ครับ บอลเป็นใจครับเป็นเนอร์ครับโอ้โหนี่ทำประตูแรกครับให้กับ Prachuap เลยครับ
action สุดท้ายแล้วนะครับเตะเปิดเกมขึ้นไปดูว่าผู้ตัดสินจะ ให้เล่นมากน้อยขนาดไหนครับ
แล้วคุณเฉลิกงามสมครับเป่าจบเกมการแข่งขันครับพีที Prachuap FC ครับเปิดบ้าน แซงเอาชนะทรู Bangkok United ไปได้ครับ